หัวหน้าครับ หัวหน้าครับ อะไรเหรอ มีอะไรถึงเรียกฉันเนี่ย มีคนรายงานมาว่าเจอสัตว์ประหลาดครับ มันอยู่ในป่า มันจะเป็นตัวอะไรล่ะ ที่อยู่ในป่า ตามมาครับ เดี๋ยวผมพาไปครับ โอเค ขึ้นเร็ว โอ้ย ชีวิตมีแต่งาน ไปฮะครับ go วู้ฮู้ ไปกันฮะ ไปด้วย ติด โอ้ไปละ เสียงอะไรแฮะ เสียงเบามากเลยอะ เสียงตัวอะไร ฟ้า เนี่ย เสียงมันดูน่ากลัวมากเลย เปิดไฟซินี่ตัวอะไรกันแน่เนี่ย ในป่าควรจะไม่มีตัวเสียงบ้าๆบอๆอย่างนี้นะ เออตัวอะไรวะเนี่ย ต้องหาดูก่อน ตัวอะไรวะเนี่ย เปิดไฟ เปิดแล้วนี่หว่า ตัวตัวอะไรวะน่ะ หัวลำโพงเหรอ มีเป็นมันคล้ายๆปีกนะ แล้วก็หัวมันเป็นลำโพงมีฟัน ตัวอะไรนะคิดก่อน เอส ซี พี ป่ะ คงไม่ใช่ว่า เอส ซี พี คงไม่อยู่ในชีวิตจริงอย่างนี้หรอก หรอก อืม ว่าแต่ตัวเฮ้ยเฮ้ย นั่นขามันนี่ทำไมตัวมันสูงเหมือนเป็ดจริงๆด้วยอ่ะ ทำไงดี เออ อ๋อ
คะน้าหมู